สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้า และความยั่งยืนทางการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ได้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและหญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดิน วันนี้ครับผมอยู่ที่หมู่ สิบสาม บ้านขุนซ่องคลองพริกตำบลขุนซ่อง อำเภอ แก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี มาติดตามผู้ที่เขาใช้สามเกลออย่างเต็มรูปแบบเพื่อพลิกฟื้นต้นทรุดโทรมและที่สำคัญครับปีนี้ได้ผลผลิตเป็นกอบเป็นกำเป็นอย่างไรนั้นผมอยู่กับทั้งสองท่านทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ สามเกลอเวอร์แพนวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ท่านแรกเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์การเกษตรเรียนเชิญท่านแนะนำกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผม ครับผม ครับผมณัฐวรดำหนูครับ ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับ
โอ้โหเต็มรูปแบบนะครับ
ใช่ครับผม
อีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับผม
มีชื่อมีเสียงอย่างไรครับ
ครับผมชื่อวิเชนสายแก้วครับ คือมาทำสวนได้อยู่แค่ห้าปี
ครับ
ปกติก็คือสวนเนี้ยมันยี่สิบกว่าปีเนาะ ก็คือให้พี่สาวเขาทำ เพิ่งกลับมาได้ทำมาได้ห้าปี ครับผม
โอ้พี่วอนครับเหตุผลที่เป็นที่ปรึกษามาปรึกษาที่นี่เนี่ยตอนนั้นทำไมถึงเชิญผมมาที่นี่ครับ
ป้าที่เรานับถือแกก็บอกว่าพี่เขาก็ทำทุเรียนนะ
ครับ
อ่า
ครับ ทีนี้ผมก็มีปุ๋ยอยู่ มีสามเกลออยู่
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า สภาพมันเป็นยังไง
ครับตอนที่ตอนนั้นมาเจอกันเนี่ย ยังไม่ทันเห็นสวนน่ะสวนของเราเป็นยังไงครับพี่เชนครับ
อ๋อสวนรู้สึกโทรมมากครับโทรมโทรมยอมรับเลยว่าต้นนี่ มันจะอ่าปุต้นปุต้นเป็นโรคอ่ะ คืออ่าเป็นโรคสีชมพูอ่ะ
ครับ
คือถ้าชาวสวนก็จะรู้กันดีนะจะต้องถากทุบเฉาะทายาอะไรพวกเนี้ย เป็นหมดเลยเกือบทั้งดง
ผมขอถามนิดเดียว สวนที่เนี่ยมันมีกี่ไร่กันครับสวนทุเรียนแห่งเนี้ย
เฉพาะแปลงใหญ่นี่มันจะอยู่ประมาณสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่นะครับ
แปลงใหญ่เนี่ยครับครับ
สิบห้าไร่แล้วทุเรียนเราอายุสักกี่ปีครับ
อายุอ่ายี่สิบเอ็ดเข้ายี่สิบสองปีครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีนะครับเข้ายี่สิบเอ็ด
ครับผม
ยี่สิบสองปีโอ้โหต้นใหญ่นะฮะ
ครับ
เป็นอายุเก่าแก่เลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
อ๋อเป็นหมอนทองทั้งหมดครับ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ครับผม
เอ้าแล้วทำไมพี่เพิ่งมาดูแลยังไงล่ะครับผมไม่เข้าใจในรายละเอียดว่าอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีพี่เป็นคนปลูกเองเหรอครับ
เป็นคนปลูกเองครับปลูกได้สามปีแล้วก็ให้พี่สาวทำ ผมไปทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพอยู่เขตนนท์
ครับ
ก็เลยให้พี่สาวทำมาสิบกว่าปี
ครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจทางนู้นไม่ค่อยดีเลยก็เออขอกลับมาทำสวน
กลับ
บั้นปลายชีวิต
กลับมา
<laughs> ครับผม
กลับมาแล้วเราตอนนั้นคือเพิ่งเริ่มทำเมื่ออายุทุเรียนประมาณสัก สิบห้า สิบหก ปีสิ
ประมาณประมาณสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด ปี
อ่า
กลับมาทำ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะมาเห็นสวนครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ก็มาเห็นสวนมันก็ใบก็ไม่ได้อย่างนี้นะใบยังยังยังไม่ดีขนาดนี้
ครับ
พอทำมาเสร็จปุ๊บอ่ะมันเอ๊ะมันเริ่มโทรมเริ่มเป็นโรคนู่นโรคนี่ขึ้นมาเยอะไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรก็คือใช้สารเคมีตามร้านยาทั่วไป
ตอนที่พี่กลับมาเห็นต้นเป็นอย่างนั้นน่ะนะครับเริ่มเลยเมื่อห้าปีที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ที่พี่เข้ามาทำ ปีแรกที่มาเริ่มทำอ่ะ ใช้วิธีการทำอย่างไรครับเพื่อไอ้ต้นที่มันทรุดโทรมในตอนที่ก่อนที่เราจะมาถึงนะ
อ่า ทรุดโทรมก็
มันมีสภาพเป็นยังไงครับตอนที่พี่มา
อ่าทรุดโทรมก็คือบอกให้การฝังเข็ม การฝังเข็มอ่ารักษาโรคต้นที่มันป่วยเนาะแต่ฝังฝังทุกต้นแหละป่วยหรือไม่ป่วยเราก็ต้องฝังหมด
มากี่ต้นครับไอ้ทั้งหมดที่พี่
อ่ามันสามร้อยกว่าต้นนะครับฝังเข็มแล้วก็เว้นมาสองปี
สองปี
พอเว้นมาสองปีปุ๊บปีที่แล้ว ฝังเข็มสองรอบเลยก็ไม่ฟื้น
ต้นมันเป็นยังไงมันยังโทรมอยู่เลยเหรอครับ
ยัง ยังโทรมครับโทรม
ทำมาสี่ปีเนี่ยต้นยังโทรมอยู่เลย
ใช่มันก็โทรมคือ
แล้วผลผลิตเป็นไงครับตอนช่วงนั้นที่พี่ทำมา
ผมผลิตอ่าต้นโทรมอะครับผมผลิตมันก็จะน้อยลงน้อยลงมาเรื่อยน้อยลงมาเรื่อย
พี่ พี่ได้ปีละเท่าไหร่ตอนนั้นนะฮะ
อ่าผมมาทำปีแรกได้ประมาณห้าสิบตัน
ห้าสิบตันสามร้อยต้นนี่นะ
อ่า ใช่
ครับผม
พอมาปีสองลดละ
อายุสิบแปดปีละตอนนี้อายุสิบแปด
อ่า เหลือเหลือประมาณอ่าสี่สิบ
สี่สิบตัน
อ่าแล้วพอมาปีที่สามเหลือสามสิบ
เอ้า
ลดลดทิ้งเป็นสิบตันสิบตันสิบตันเลย
พี่ทำมาแต่ละปีแทนที่จะอุตส่าห์มากะมาทำอยู่บ้านปลายชีวิต
ใช่
ถูกไหมครับบ้านปลายชีวิตของพี่ทำไมมันหดเข้าหดเข้าอย่างนั้นล่ะครับมันไม่ยืดออก
เนี่ยแล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
เจอผลิตภัณฑ์นี้ปีที่สี่
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ปีที่สี่ครับเมื่อกี้พี่วอนบอกว่าเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะ
ครับผม วันที่สิบหกพฤศจิกายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่
มาเจอ
ปีหกสี่มา
พี่เชน
ครับ
เห็นสภาพสวนแล้ว พูดยังไงกับพี่เชนครับ
ตอนนั้นผมผมมาก็ก็คุยกันก่อน
ยังยัง
อ๋อคุยกันก่อนกลางคืน
คุยกันก่อนครับ
ครับ
ตอนนั้นผมยังไม่เห็นสภาพสวนแต่ว่าผมก็
ครับ
คุยกับพี่เขา
ครับ
คือยังยังไม่รู้เลยแล้วก็เพิ่งเพิ่งรู้จักครั้งแรกด้วยผมก็เลยทิ้งปุ๋ยให้เลยว่าให้พี่ทดลองใช้ก็มี หญิงเกษตรตอนนั้นรู้สึกจะ สี่กระสอบหรือเท่าไหร่ที่ผมติดรถมานะ
ครับ
แล้วก็เวิร์แพนกับ ไคโตซาน
ครับ
ลังหนึ่ง
ลังหนึ่ง
ครับให้พี่ก็ ทดลองใช้เลยแล้วหลังจากนั้นอีกสิบห้าวันผมเข้ามาพี่เขานั่งยิ้มอยู่หน้าบ้าน
ครับ เอาเลยฮะ
จูงมือมาเลยครับให้มาดูที่สวนจาก ที่ แกบอกว่าใบไม่มี
ครับ
ฟื้นหมดเลยแล้วก็ที่เป็นไฟท็อปทอร่าไอ้
คนเน่าพวก
คนเน่า
โคนเน่าเนี่ย จากที่มีน้ำไหลเยิ้มนะหยุด
โอ้โห
พี่เขาบอกว่าฉีดไปสองครั้งว่าผมแนะนำว่า
ไม่ตอนตอนที่มาดูตอนนั้นน่ะครั้งเดียวครับ
อ๋ออ๋อ
ตอนที่มาดูที่ว่าแห้งคือครั้งเดียวเลย
ครับ
ผมยอมรับเลยแล้วพอนั่นมาเสร็จปุ๊บ ผมก็ให้คนงานเดินเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาซ้ำ อ่าดูว่ามันลามไหม
อ๋อ
อ่าไม่ลามก็คือซ้ำไปไอ้ที่ลามก็ เราก็ต้องเฉาะใหม่ อ่าเฉาะใหม่แล้วก็ฉีดเพิ่ม
ครับ
อะไรเงี้ย
คำว่าเฉาะนั่นคือหมายความว่า เราทำยังไงนะครับเฉาะเฉาะต้นถ้าเป็นแผลยังไงฮะ
อ่า ก็คือเราถากดูว่าแผลมันอ่ามันเน่าถึงแค่ไหน แล้วเราก็เฉาะเพื่อที่ว่า ให้น้ำยาให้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 
คู่หูเนี่ยนะฮะ
คู่หูเนี่ยครับ
ครับ
ให้มันเหมือน
ซึมมันเกาะอยู่
อ่ามันเกาะอยู่เกาะอยู่ให้ได้
ไม่ให้รีบ
อ่ารีบไหลอ่ารีบรีบรีบไหลไปถ้าเกิดว่าต้นเรามันลื่นๆเนี่ยพอ
รีบแห้งไปรีบแห้งรีบแห้งระเหยไป
ถ้าเราฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไหลเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคของ
ครับ
พี่เชนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นน่ะที่เราเราใช้นะครับ อัตราส่วนในการใช้น่ะเราใช้ยังไงครับหมายถึงว่าเขาทิ้งไว้เออเขาวางไว้แล้ว
อ่าอัตราส่วนอันเนี้ยคือผมใช้แค่อ่า สองช้อน
สองช้อนเล็กนั่นนะ
อ่าสองช้อนเล็กแล้วก็อ่าตัวนี้คือยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซี
ครับ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
พ่นไปแต่ละต้นเลย
อ่าพ่นแต่ละต้นเลยก็คือต้นไหนที่เป็นโรค
ครับ
อ่าพอฉีดไปปุ๊บมันก็แห้ง
ครับเอานี่เราเฉพาะรักษาแผลก่อนเลย
อ่า ใช่เฉพาะรักษาแผล
ครับ
อ๋อ
รักษาแผลเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะสิบห้าวันที่พี่วอนจะมาผมฉีดไปหนึ่งครั้งฉีดต้น ไปหนึ่งครั้ง
รักษาแผลครั้งหนึ่งฉีดต้นครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
ภายในสิบห้าวันนะนะครับ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าเห็นว่าพี่วอนบอกว่ามาถึงปุ๊บนั่งยิ้ม
ครับ <laughs> รีบ
ตอนนั้น
รีบจูงมือมาเลยมาดูมาดู
จูงมือมาดู
ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่แผลแห้งอย่างเดียวนะ
ครับ
รัดใบออกมาด้วยจากที่บางต้นนะมีอยู่แค่สามใบที่ต้นที่พี่เขาจะตัดตอนนั้นนะบอกว่าอย่าเพิ่งตัด
อ่า
นี่ทั้งต้นเนี่ยนะอายุยี่สิบสองปีเนี่ย
รัด มีอยู่สามใบ
มีสามใบ
ครับ
ขอโทษมันอะไรครับมันไปเปียหรือว่าหัวจุกกันนะครับ
<laughs> แล้วก็
มีอยู่สามใบ
แต่ละใบนะจะเป็นสนิมที่ใบทีนี้รัดออกมาหมดเลย
ลัดออกมาแล้ว
ใช่ครับ
สิบห้าวัน พี่เชนจูงมือมันสภาพตอนนั้นอธิบายรายละเอียดให้ผมฟังทีนะครับ
คือมันได้ใจอะครับมันได้ใจ เราใช้แล้วมันได้ผลเนาะ
ครับ
มันได้ผลก็เลยพี่บอลเขาบอกว่าโอเคนะถ้าเกิดจะจะคิดจะใช้
ครับ
อ่าในตาก็คือมันมีโปรที่ว่า
โปรไฟไหม้
อ่าโปรจัดจัดหนักอ่ะ
โอ้โปรจัดหนักจัดเต็ม
ครับ
อ่าโปรโปรใหญ่ใช่
โปรใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
ผมก็สั่งโปรใหญ่มาเลย
ครับ
ลงมาเต็มที่ปุ๊บคราวนี้ก็ใช้เต็มร้อยเลยยาตัวอื่นผมทิ้งหมดเลย
เอาละฮะ
ครับ
อัดอัดเลยครับ
<laughs> คือ ผมใช้อันนี้เต็มร้อยเลย
เมื่อก่อนที่เรา เข็มเอาเหวี่ยงเข็มทิ้ง
ครับ กองทิ้ง
แล้วปุ๋ยเก่าเราที่เราใส่เอามาไว้ล่ะครับ
เกะกะ ก็คือใครอยากได้ก็เอาไป
อ้าว
ผมไม่ <laughs> ผมไม่เอาเลยก็คืออ่าตัดหมดเลยคือผมใช้อะไรผมจะใช้อย่างเดียวไม่งั้นเราไม่รู้ไม่รู้ผล
แล้วเราใช้ควบคู่กับหญิงเกษตรถูกไหมครับ
ครับ
เราเริ่มต้นน่ะใช้หญิงเกษตรเมื่อเดือนอะไรครับ
อ่าก็เดือนพฤศจิกาครับ
พฤศจิกาด้วยกันเลย
ใช่ครับก็คือเราก็ตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้แพ็คนะตอนนั้นยังไม่ได้แพ็คยังเป็นอ่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเป็น
กระสอบขาวอยู่
กระสอบขาว
กระสอบทดลองว่ากันงั้นนะ
ทดลองใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมครับผม
ผมก็ใส่เลยตอนนั้นพี่วอนให้มาสี่กระสอบ
สี่กระสอบ
อ่าสี่กระสอบผมก็ทดลองเลือกใส่ต้นที่เป็นเป็นโรคเยอะๆ
ครับ พอรู้ว่าหญิงเกษตรกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยในต้นที่เรานำไปทดลองอะถูกไหมครับ
ครับ
พี่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดครับ
คือ จากที่ว่าโทรมๆอ่ะ
ครับ
พอเราใช้ไปปุ๊บ มันดีขึ้นมองดูมันมีชีวิตชีวา
อ๋อ
คือ คนถ้าทำสวนจะรู้เลยว่าต้นไม้มัน เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเขาฟื้นละฟื้นจากจากการการป่วยการที่ว่าเป็นโรคเป็นอะไรมาแล้ว
ครับ
อ่าแล้วนี้พอผมสั่งโปรใหญ่มาปุ๊บผมก็รีบใส่เลย รีบใส่เลยไอ้หญิงเกษตรผมก็ใส่เลยต้นโลต้นโลต้นโลก่อนเลย
เดือนละโล
อ่าเดือนละโลเดือนละโล
ไล่มาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เดือนเมษาที่เรากำลังยืนอยู่นี่
แต่แต่แต่ช่วงนี้ผมห่างนิดนึงเพราะมันเป็นลูกเป็นอะไรแล้วผมก็จะห่างนิดนึงอาจจะอ่าสองเดือน
หานิดหนึ่ง ครับ
สองเดือนสองเดือนกว่านี่นี่นี่จะเข้า
เข้าพฤษภา
อ่า นี่ห่างมาประมาณสองสองเดือน
สองเดือนออกก็หมายความว่าตั้งแต่มีนา
สองเดือนพอดี ครับ
เราก็หยุดมาก่อนถูกไหมครับแล้วก็
ครับ
ตัวของคู่หูเวอร์แพนนั้นเรา คู่หูมหัศจรรย์นะเวอร์แพนเวอร์แพนกันตซานนะเราใช้วิธีการดูแลยังไงครับหมายว่า กี่เดือนครั้งกี่วันครั้งและมาถึงเวลาไหนครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คือผมไม่ได้เอาตามตามเป๊ะๆของของของที่เขาบอก
ครับ
คือบางครั้งเราไม่มีเวลา
ครับ
เวลาไม่พอเขาจะให้สิบวันฉีดสิบวันฉีดบางทีผมถึงสิบห้าวันบางทียี่สิบวันพอต้นมันมันดีแล้วอะเราก็ยืด ยืดเวลาไป
อ๋อเพราะเนื่องจากเวลาเราต้อง
ครับ
อ่า
ใช้เวลากับสามร้อยต้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นก็หมายความว่าเราก็เป็นสูตรของเราเองว่าถ้าพร้อมเราก็มีกำลัง
ใช่
คือคือช่วงนั้น
คือพร้อมฉีดเราก็ฉีดได้เลยพร้อมฉีดเราฉีดได้เลยเพราะว่า
ครับ
อ่าตัวนี้คือใช้ไปแล้วเนี่ยมันมัน มันได้ผลดี
ครับ
ผมยอมรับเลยว่าจากที่ว่าอ่าต้น ต้นที่ว่าของผมนี่ใบสนิมกับทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วปีนี้รัดถ่ายใบเลย
ครับ
รัดแบบถ่ายใบเลยใบที่เป็นสนิมร่วงเกือบหมด
อ๋อ
ร่วงเกือบหมดแล้วได้ใบใหม่มาแล้วสภาพต้นดีขึ้นมา แล้วใบใหญ่หนา
คืออ่าของเรานี่มันมันเป็นอินทรีย์ผมก็เลยแนะนำบอกว่าพี่ช่วงแรกเนี่ยต้องถี่หน่อยนะ แล้วก็อ่าพอเราถี่เสร็จคือคล้ายๆกระตุ้นแล้วก็ล้างพวกไอ สารเคมีพวกอะไรเพราะว่าไคโตซานเนี่ยมันสามารถล้างพวกเชื้อราพวกอะไรได้
ครับ
ก็ล้างให้มันออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาเองหลังจากที่มันรัดใบเสร็จ ดอกออก
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องไปใช้สาร
เอาละพอ
ครับ
พี่พูดอย่างนี้เมื่อกี้ ต้นหายแล้วถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ดูแล้วรู้ว่ารอดแน่
ครับ
ฉันมีทางรอดแน่ตอนนั้นไอ้สามร้อยต้นเนี่ยมันป่วยสักกี่ต้นที่ป่วยแบบอาการ
โอ้ นะมันมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหท่านคิดดูกันแล้วกันสามร้อยต้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หักไปเหลือเท่ากับสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบต้น
อ่ะ
เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายว่าร้อยต้นเหลือแค่นะครับสิบต้นที่ดูพอจะใช้ได้
อ่า
ครับ
ถูกไหมครับ พอจะใช้ได้เหลือแค่สิบต้น
พอจะใช้ได้แต่ก็ไม่เต็มร้อยนะ
ไม่เต็มร้อยก็กลับห้องกับแห้งอีก
<laughs> ใช่ใช่
พี่ครับพอตรงนั้นเมื่อกี้พูดถึงมาที่ว่า ดอกก่อนเลยตอนนี้ต้นดีแล้วถูกไหมครับ
ครับ
มันก็ต้องเป็นดอก
เดี๋ยวต้องถามพี่เขาเลยค่รับ
อา ผมถามพี่เชนเลยว่าพี่เชนครับ พอหลังจากเราดูแลต้นฟื้นแล้วชุ่มชื่นสดใสในหัวใจแล้วตอนนี้ถ้าคำว่ารอดก็คือต้องเริ่มต้นที่ว่า มีใบพอมีใบเสร็จเมื่อกี้พี่เชนบอกไปแล้วมีใบครบถ้วนนะออกมาแล้วสวยงามสดชื่น
อ่า
ดอกล่ะครับ
ออกดอกมาเป็นเป็นที่พอใจเลยคือดอกออกมาแบบ ทุกต้นออกค่อนข้างเสมอเหมือนการทำสารเลย
นะครับ
ครับเหมือนการทำสารเลยออกดีแล้วผมก็ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยจนได้ผลผลิตมีลูก
เอาละ
อ่า
ดอกดีมาก
ครับ
อ่า
นะครับพอดอกดีปั๊บ เราพาดมาเลย ผล และพี่เก็บผลติดผลไว้ยังไงครับ
เก็บผลก็คือผมแต่งแค่รอบเดียวที่เหลือไว้หมดเลย ปล่อยให้มันสลัดเพราะอ่าของผมเพิ่งฟื้นต้นมาได้แล้วปีนี้ฝนดีผมเผื่อที่ว่าอ่า ต้นไม้ครับอายุของอ่าต้นไม้เนี่ยพอถึงเวลาจะต้องรัดใบแล้วมันรัดแบบถ่ายใบ
ครับ
แล้วทุเรียนเนี่ยที่จะอยู่บนต้นเนี่ยแทบจะไม่เหลือนะ ถ้าเป็นสวนอื่นนี่คือไม่เหลือแน่นอน
ครับเขาจะสลัดลูก
นี่คือวิกฤตของเกษตรกรเลย
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
รัดถ่ายใบอย่างน้อยๆเนี่ยต้นต้นอย่างเงี้ยนะแทนที่จะไว้ได้ร้อยลูกนะ สิบลูกจะเหลือไหม
ครับ
อ่าแต่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราลอง <laughs> ลองมาดูกันว่าต้นหนึ่ง มีเป็นร้อยครับ
เนี่ยก็หมายความว่าแม้แต่เขารัดถ่ายใบรัดอ่อนอะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้ถีบลูกทิ้งไปเลย
มันต้องมีครับมันต้องมี
ครับ มันมันมีตาม
โดยปกติมันมีอยู่แล้ว
จะจะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่มันต้องมี
แต่มันไม่เยอะ
คือมันถีบก็ถีบไปก็คือยังไงก็คือเราไม่ต้องไปแต่งไงพอเหลือปุ๊บมันก็เหลือเท่าเหมือนกับที่เราแต่งคือเราใช้ตัวเนี้ยพอนั่นไปปุ๊บกำลังเขาเลี้ยงลูกได้
อ๋อ ที่คือ ครับ
อ่าการถ่ายใบของเขาคือเขาเลี้ยงลูกได้
ก็แปลว่าอาหารก็ครบสิครับ
ใช่ครับครับ
เอาละครับพอลูกเสร็จ ตอนเนี้ย เมื่อก่อนอะ พี่เราจะต้องไปเปรียบกับตอนปีไหนของพี่ว่า ในปีแรกที่พี่มาทำมะเพราะว่าห้าสิบตันนั่นเป็นเครื่องบ่งบอกว่าสามร้อยต้นได้ห้าสิบตัน
ครับแต่ ช่วงที่อย่างปีแรกเราลงทุนมันก็ลงทุนสูงปุ๋ยยา อะไรทั้งหลายแหล่ ของของเคมีอ่ะ
โอเค
นะมันก็แพงไปเปรียบเทียบกันตรงนั้นไม่ได้ตอนนี้ปุ๋ยหนึ่งปุ๋ยนะกระสอบหนึ่งห้าสิบโลเนี่ย
อืมอืม
ไป พันแปดพันเก้าแล้ว
โอเค
ใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ครับ
มันถ้าเราใส่ทีนึงเนี่ยใส่แค่ต้นละโลอ่ะสามร้อยกว่าต้นเนี่ยผมก็ใส่ไป แปดลูกแล้ว
โอ้นั่นนี่ปุ๋ยเคมีนะ
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งต้องใช้ในในอดีตถูกไหมครับต้นละโลแปดลูกต่อต้น
อ่า
โอ้โห
ครับ
แล้วปีหนึ่งถ้าใช้อ่าเรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย มาใช้กับหญิงเกษตรเนี่ย มันผิดกันไปแบบครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
ครับผม
แล้วยิ่งภาวะอย่างนี้นะยูเครนกับรัสเซียเขารบกันนี่นะ
เพราะ
ครับ
ปุ๋ยก็ขึ้นราคาเนาะ
อยู่เรียสั่งข้าวไม่ได้อีก
ใช่ครับ เข้าไม่ได้
โอ้ก็หมายความว่าขนาดเนี้ยถ้าสรุปกันง่ายๆเลยเราลดครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ครับใช่
ครับ
จากอดีตที่เราใช้ปุ๋ยทางดิน
ถูกต้องเลย ครับ
เอาแล้วพวก ปุ๋ยทางใบ เคมีทางการเกษตรต่างๆล่ะครับ มันลดไปขนาดไหนเชีย
มันก็ลดไปเยอะมันก็ลดไปเยอะเลยก็คือ อ่าจากเราลงทุนสมมุติเราลงทุนแสนหนึ่ง
ครับ
อ่าสมมุติเราลงทุนแสนหนึ่ง มันก็จะเหลือห้าหมื่น มันลดเป็นครึ่งเลยนะฮะเป็นครึ่งครับ
ก็ครึ่งต่อครึ่งจริงๆนะครับ
ครับ
โอ้อันนี้คือเป็นตัวเลขเปรียบเทียบนะครับว่ามันครึ่งจริง แต่ว่าจริงๆแล้วพี่คงไม่ใช่แค่แสนหรอกครับ
ครับ
ผมดูแล้วสามร้อยกว่าต้นต้นตั้งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นเป็นการเปรียบเทียบ
ครับ
เปรียบเทียบใช่ฮะให้ท่านได้รู้เท่านั้นเองครับ
ครับเป็น อ่าเปรียบเทียบให้ฟังว่าคือมัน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 ลดจริง
มันมันมันมหาศาลอะ
ครับ
ที่เนี้ยสามร้อยต้นอะถ้าใช้เคมีอะไรต่างๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครบสูตรแล้ว ลังยารักษาต้นอีกฝังเข็มอีกโอ้โห
อย่างอย่าง safe safe ก็คือไม่ต่ำกว่าห้าแสน
ครับ
ดังนั้นนี่คือลดต้นทุน ตอนเนี้ย คำว่าเพิ่มผลผลิตนะ จะให้ผมเปรียบเทียบกับปีไหนดีครับ ว่าผลผลิตที่เราได้ปีเนี้ย เอาจากปีที่แล้วผ่านมาไหม
ปีที่แล้วผ่านมานี่มัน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 ได้น้อยผมยอมรับเลยได้แค่สามสิบตัน
เพราะมันลดลงมาเรื่อยนี่ครับ
อ่ามันลดลงมาถ้าเราไปเปรียบเทียบกับปีแรกนะ ผมว่า สูสีกับปีแรก ปีนี้นะสูสีกับปีแรก
ตอนที่พี่ได้ห้าสิบตันนะใช่ไหมครับ
ใช่ปีนี้ยังไงผมคิดว่าได้แน่นอนเพราะตอนนี้ ที่ตัดไปแล้วเนี่ยมันก็ไป สิบกว่าตันแล้วเนาะ
สิบตันแล้ว
สิบกว่าตันแล้วครับ
แล้วยังค้างอยู่อีกกี่ตันครับประมาณนี้
นี่ก็น่าจะ ที่ผมคำนวณนะถ้าไม่ผิดพลาดนะน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบ
ครับ โอ้โห ก็เรียกว่า ไปเท่ากับปีแรกที่เราเริ่มทำแต่ตอนนั้นเราอัดเต็มที่เพราะว่าต้นมันโทรมมาก
ครับ ครับ
อ่า
แต่ได้มาแค่นั้นถูกไหมครับ
ครับ
ห้าสิบแต่ปีนี้เริ่มสตาร์ทใหม่
ใช่ใช่สตาร์ทใหม่เลย
ลบภาพเก่าในอดีตทิ้งไปหมด ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ปุ๋ยเคมียารักษาโรคอะไรต่างๆ ขว้างทิ้งไปหมดเลย พอพูดถึงเรื่อง ตันละได้ผลผลิตละ พี่เห็นว่าลูก น้ำหนักของลูกมันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับน้ำหนักสีนะครับน้ำนะครับรูปทรงภูต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
อ่าเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปถึงเรื่องการรัดใบก่อน
อารัดใบก่อนฮะ
อ่า คือการรัดใบเนี่ยถามว่าทุเรียนรัดใบเนี่ย รูปทรงของทุเรียนเนาะ
ครับ
มันก็จะบิดเบี้ยว เป็นเรื่องปกติของการรัดใบ
ครับ
ใช่ไหมถูกดึงอาหารไปพอเราใช้ไปเรื่อยๆ จาก ภูที่ว่ามันบิดเบี้ยวอ่ะ มันก็เป่งออกมากลายเป็นทุเรียน โดยภาพรวมคือสวยหมด
อ๋อ
อ่าบิดเบี้ยวแทบแทบจะไม่มีตอนแรกก็ผมก็มองว่าเอ้ย ทุเรียนนี่มองดูแล้ว <laughs> แย่ ทรงไม่สวย
ครับ
ก็เครียดเลยก็อ่ะก็ฉีดไปเรื่อยเพราะ
พี่ฉีดที่ผลไหมครับหมายว่าตัว
ฉีดครับเพราะเขาบอกแล้วว่าฉีดตรงไหนได้ตรงนั้น
อ๋อฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ถูกต้องเลย
พูดแล้วไม่อยากจะนึกต่อเอาเป็นว่าเรื่องผลไม้ดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม
คือพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาดูว่า เราก็บอกว่าของเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเข้ามาดูเขาโหอย่างนี้ไม่สวยก็จะไปเอาที่ไหนสวยเขาว่า
โอ้
<laughs> ขนาดนั้นเลย
นี่ก็เห็นเพิ่งตัดกันถูกไหมครับ
ครับ
เข้ามาตัดกันแล้วก็เขาเขาเวลาตอนที่เขาจะตัดเนี่ยเขาต้องมีการเฉือนดูอะไร
อ่าอ่าคือเขาก็ต้องเช็คหนามนะเช็คหนามเช็คเนื้อ
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นหนามเขียว อ่าหนามเขียวร่องเขียว
ครับ
คือมันเป็นผิวสะอาดอะว่างั้นเถอะพ่อค้าถ้าเป็นพ่อค้าใหม่ๆมาจะตัดลำบากจะตัดไม่ออกหรอกพวกลาพวกอะไรจะไม่ค่อยมี
คำว่าตัดไม่ออกนี่คือเขาไม่ไม่ตัด
คือเขาเขาไม่กล้าตัดเขาคิดว่าทุเรียนอ่อน
อ่อน
เพราะ
อ๋อ
ผิวมันเขียวอะครับผิว
<laughs> ครับ
ผิวมันสวยเนอะมันยังเขียวอยู่นะครับ
มันเขียว ใช่ใช่มันยังเขียวสดอยู่เงี้ย
ครับ
อ๋อ
อ่าพอกรีดเนื้อมาอ้าวเหลือง
อืม
อ่าเนื้อดี
ครับ
ใช้ได้อ้าว ตัดกันได้
โอ้โห
อ่า แล้วถามว่าถ้าไปเช็คแป้ง ไม่ต้องกลัวเลยครับ ผ่าน
ผ่านฉลุย
ผ่านฉลุย
ครับ พี่เชนครับตอนนี้เราพอจะสรุปได้ไหมครับว่ามันสุก ก่อนเวลา
อ่ามันสุกก่อนเวลาไหมมัน คือสีมันมาสีมันมาไวอ่ะ
อ่า
อ่ะพอสีมันมาไวยังไงมันก็ต้องสุกก่อนอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อก็เป็นอย่างนี้เนาะ
แป้งได้แป้งได้แป้งได้อ่าน้ำตาลมา
ครับ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
อัตราการตัดมันก็ตัดได้ไวแป้งผ่านเกษตรมาตรวจยังไงก็ผ่าน
ผ่านก็แปลว่าพี่น้องเกษตรกรก็สามารถจะเก็บผลผลิตได้ก่อนคนอื่นเขา ราคาก็จะดีกว่าเขาจริงไหมครับพี่เชน
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ
คือราคาแค่อ่าห้าวันสิบวันเนี่ยราคาผิดกันเลยนะ
เพราะตลาดกำลังว่างๆอยู่ถูก
ใช่
ใช่ครับครับ
ไหมครับ ของเราผุดขึ้นมาเจ้าแรกเนี่ย <laughs> ราคามันพุ่งเลยใช่ไหมครับพี่เชนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อย่างรุ่นเดียวกันอ่ะสมมติอ่ะทำดอกเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ของเราสามารถตัดได้ก่อน
ผมถามนิดเดียวเวลาที่เขามาตัดเนี่ยเขาบอกไหมว่า พวกบางทีเรามีเรื่องเรื่องลมเรื่องอะไรเนี่ยครับ มันช่วยเรื่องพวกขั้วไหมครับว่าความเหนียวของขั้วในการที่บางทีไม่ต้องเอาเป็นพายุนะเอาแค่ลมธรรมดาเนี่ยมันมีร่วงมีพี่เชนสังเกตได้ไหมครับว่าความเหนียวของขั้วหรือว่าอะไรมันมี
เอางี้เลยเนี่ยเจอสดๆร้อนๆ
ครับ
<laughs> เจอสดๆร้อนๆอย่างเมื่อคืนเนี้ย
ครับ
เจอลมพายุ
ฮะ
พัดแรงมาก ถามว่าทุเรียนเนี่ยอ่าเต็มต้นนะ มีร่วงอยู่อ่าสิบสี่ลูก
นี่พี่เดินรอบสวนเลยเหรอพอเช้ามาเดินดูเนี่ย
ใช่ ใช่เดินเก็บละ
ครับ
สิบสี่ลูก ถ้าเป็นตัวอื่นที่เราใช้ทั่วไปนะถ้าลมมาลักษณะนี้นะไม่ต้องแรงเท่านี้ก็ได้
ครับ
อย่างน้อยๆต้องมีถึงสามสี่หลัว
สามสี่หลัวคือ
เข่งอะเข่ง
เข่งครับ
เข่งครับ
เข่งแบบที่ว่าใส่ทุเรียนที่ชั่งน้ำหนักห้าสิบโลอะไร
เข่งเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่อะครับ
ครับ
โอ้โหนี่เลยดิ
ใช่ใช่ครับ
ล่วงอาทิละพูนอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โห
แต่ปีนี้ถือว่าอ่าลมมาขนาดนี้ คือร่วงมาแค่สิบกว่าลูกนี่ถือว่าใช้ได้
ครับ
ครับคั่วก็เหนียวพอสมควร
ครับ
เหนียวเหนียว คือคือใช้ตัวนี้อย่างเดียว เมื่อก่อนนี้ต้องฉีดยาคั่วเหนียวต้องอะไรโอ้โหทุกอย่าง
ครับ
ปีนี้มาตัวเดียว ไม่ต้องไปปวดหัวด้วยว่าเอ้ยจะต้องไปใช้ตัวนู้นตัวนี้อะไร
อ๋อนี่
ใช้ตัวเดียวล้วนๆทั้งปี
ทั้งปี
ครับ
ครับ
ใช้สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็หญิงเกษตรร่วมกัน
ครับ
อย่างผมเห็นสวนอื่นนะ
ครับ
ลาดำที่เกาะลูกทุเรียนอ่ะบางคนไม่กล้ากินแล้วก็ไอ้เพลี้ยเพลี้ยขาวอ่ะเพลี้ย
เพียแป้งไง
เพียแป้งเพียแป้ง
เออใช่ครับ แล้วผมมาวันที่พี่เขาตัดอ่ะคือเมื่อวาน
ครับ
แทบจะไม่มีเลย
อืม
ผมก็แปลกใจ
ครับพี่เชนมีพวกลาดำมีอะไรเยี่ยมเองครับ
เอ่อถามว่ามีไหมมันมันมีครับ
ครับ
แต่ถามว่าอ่าเราไม่ได้ชมสินค้านะครับ
ครับ
ไม่ได้ชมสินค้าคืออ่ามันมีเราก็บอกว่ามีเนาะแต่ว่าอัตราที่มีเนี่ยมันน้อยมากมันเทียบกับที่เราใช้เคมีไม่ได้ปีนั้นที่ใช้เคมีโอ้โหได้ตัดทุเรียนไม่ถึงสิบตันไอ้นี่ไปสักเกือบสองตันแล้วโอ้โห
ครับ
ครับ
แต่ปีนี้แบบชิวๆสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรตัดมา
ครับ
ลาดำนับลูกได้
ครับ
ไม่ต้องไปคุยกันถึงเรื่องเป็นตันต้องตันสามตันอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปคุยละ
แล้วพี่เชนอยากจะบอกอะไรพี่น้องเกษตรกรไหมครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจากที่เราล้างลาห่างหายไปเสร็จแล้วมาเริ่มต้นสภาพของเราเมื่อห้าปีที่แล้วกับปัจจุบันที่เกิดการประทับใจอะไรเนี่ยบอกพี่น้องเกษตรกรครับท่านอื่นที่กำลังสองจิตสองใจนะครับของเก่าก็ไม่อยากทิ้งไปของใหม่ก็ไม่อยากจะใช้เต็มพี่เชนให้ ความรู้เป็นวิทยาทานแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ครับก็คือ ถ้าคนคิดอยากจะใช้นะครับ ลองเถอะครับเพราะปีนี้ผมเป็นคนที่ว่าชอบทดลองชอบทดลองผมตัดหมดเลย ยาเคมีทั้งหมด ตัดหมดเลยถ้า คนที่อยากจะใช้แล้วยังกล้าๆกลัวๆมาชมสวนผมก่อนได้เลยว่าผมใช้เต็มร้อยเนี่ยมันเป็นยังไง อ่าสิบหกพฤศจิกา เริ่ม ดำเนินการรู้จักตั้งแต่สิบหกพฤศจิกา แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
เคมีทั้งหมด เลิกเป็นอันที่พอใจมากต้นที่ว่าป่วยเป็นโรคอ่ามาดูกันได้ครับถ้าคิดจะใช้ลดอัตราการที่ว่าใช้ปุ๋ยใช้อะไรลดต้นทุนน่ะพูดง่ายๆลดต้นทุน
ครับ
ได้ผลผลิตดี อ่าขอบอกกันไว้ไว้เลยครับ
โอ้โหนะครับ เรียกว่าเป็นความตื้นตันใจถูกไหมครับ
ครับ
ในการใช้ผลิตภัณฑ์ก็หมายความว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับ คำว่าลดต้นทุนนั้นนะไม่ใช่ธรรมดานะครับปรากฏว่าลดต้นทุนเพิ่มเติมก็คือว่าพี่น้องก็จะได้รับโบนัสนะครับหลังจากการใช้เมื่อใช้ดีใช้จริงและบอกต่อให้ทุกคนใช้เพิ่มก็เท่ากับให้ทุกคนนั้นร่วมกันในการลดต้นทุนเมื่อลดต้นทุนแล้วนะครับส่วนหนึ่งของการซื้อผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งแล้วเนี่ย ท่านยังจะได้นะครับสิ่งที่เมื่อเข้าระบบแล้ว ก็จะสามารถย้อนคืนกลับมาในเรื่องของเงินปันผลด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ มหาศาล
ก็เท่ากับว่าเป็นการใช้ฟรี
ใช่ครับ
นั่นก็คือหมายความว่ากำไรของท่านเพิ่มขึ้นถูกไหมครับที่ผมพูดอย่าง
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ครับ
นี้นะครับ ดังนั้นผมก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบว่านี่คือสิ่งหนึ่งครับที่เรียกกันว่านะครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วใช้อย่างจริงจังใช้แล้วชอบต้องบอกต่อเมื่อบอกต่อครับก็จะเป็นการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนและที่สำคัญกว่านั้นครับมันเพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทยก็ยั่งยืนทั้งชีวิตของท่านเองก็เป็นความสุขวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นที่สุขใจของเกษตรกรไทยทั่วประเทศรับรองได้ว่าโอกาสหน้า ผมจะหาสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพน
แพน
หญิง
หญิงเกษตร
หญิงเกษตร
เกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วย
ช่วย
ช่วย
ปลด
ปลดหนี้
กดหนี้
หนี้เย้